สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live ซึ่งผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ จากฝ่ายของกองสื่อสารองค์การนะคะ งาน Digital Content ซึ่งวันนี้เราเดินทางกันมาถึงวันศุกร์วันสุดท้ายของสัปดาห์ และก็ยังคงอยู่ด้วยกันกับข่าวคราวคดีอาชญากรรมที่จะมาปิดท้ายกันสัปดาห์นี้ด้วยเรื่องราวของแอบบี้ซอยนะคะ ซึ่งเธอก็คือ เอ่อ เรียกได้ว่าเธอทำหน้าที่เป็นนางแบบที่โด่งดังนะคะ อยู่ที่ฮ่องกง ซึ่งมีข่าวสะเทือนขวัญเกิดขึ้นก็คือเธอได้หายตัวไป แล้วก็ในช่วงเวลาไม่กี่วันตำรวจก็ไปพบ เศษ เนื้อนะคะ รวมไปถึงล่าสุดก็มีการพบกะโหลกศีรษะแล้วนะคะ แล้วก็ยืนยันว่าเป็นแอบบี้ซอยจริงๆ เรียกได้ว่าข่าวนี้เนี่ยสร้างความตกใจให้กับแฟนคลับหรือบุคคลที่รับรู้เรื่องราวนะคะ เพราะว่าแอบบี้ซอยนั้นเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ เธอได้ถ่ายขึ้นปกนิตยสารหลายเล่มเลย รวมไปถึงวิถีชีวิตของเธอก็เรียกได้ว่าเป็นเซเลบดีๆนี่เองนะคะ เธอได้ถ่ายรูปคู่กับชมพู่อารยาด้วยนะคะ ในงาน Paris Fashion Week นะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นหญิงสวยคนหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีฐานะร่ำรวยเลย อย่างที่เราทราบกันดีก็คือในประเทศฮ่องกงเนี่ย ถ้าใครจะมีอสังหาริมทรัพย์อยู่ได้นะคะ ก็ต้องมีเงินมหาศาล เพราะว่าพื้นที่ดินของเขาค่อนข้างแพงมากๆนะคะ ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าในขนาดซองจอดรถของเราหนึ่งคันนะคะ คุณผู้ฟัง เอ่อ ที่อยู่ของฮ่องกงเนี่ยเล็กประมาณสักครึ่งคัน ครึ่งคันของรถยนต์เนี่ย ในนั้นก็จะเป็นทั้งห้องนอน ห้องครัว ห้องตากผ้า คือทุกอย่างแออัดอยู่ในนั้นหมดเลยนะคะ คนที่จะมีเงินซื้อห้องชุด ซื้อบ้านหลังหนึ่งได้ในฮ่องกงเนี่ย ต้องใช้เงินอย่างมหาศาล ซึ่งแน่นอนว่าแอบบี้ซอยเนี่ยมีอสังหาริมทรัพย์อยู่หลายที่เลย เท้าความประวัติก่อนถ้าใครยังไม่ได้ฟัง episode แรกนะคะ แอบบี้ซอยเนี่ยเธอผ่านการแต่งงานมาสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ยเธอแต่งงานกับอาเล็กกวงนะคะ ซึ่งก็อาเล็กกวงเนี่ย เรียกได้ว่าฐานะเนี่ยไม่ได้ทัดเทียมกับเธอหรอก รวมไปถึงพ่อแม่พี่ชายก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไร แต่ทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกันจดทะเบียนสมรส แล้วก็ได้หย่าร้างกันไป แต่ระหว่างนั้นเนี่ยแอบบี้เองก็ยังคอยส่งเสียเลี้ยงดูพ่อแม่อดีตสามี รวมไปถึงรับพี่ชายของอดีตสามีเนี่ยมาเป็นคนขับรถประจำตัว แต่ว่ามันก็มีข่าวออกมาว่า เออทั้งคู่เนี่ยถ้าดูจากภาพถ่ายเนี่ยมันก็ดูสนิทสนมกันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอหย่าขาดกับอเล็กกวงแล้วเนี่ยแอบบี้ซอยก็ได้มาแต่งงานใหม่กับสามีคนปัจจุบันซึ่งเขาคือคนที่เป็นนักธุรกิจทำเกี่ยวกับร้านอาหารเปิดอยู่หลายสาขาเลยในฮ่องกงนะคะก็เรียกว่าเอ่อฐานะสูสีกันนั่นเองนะคะแต่ว่ามูลเหตุในการก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวฝนจะค่อยๆมาไล่เลียงเรื่องราวให้รับฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ ว่ากันว่า เมื่อวันพุธนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับรายงานว่าแอบบี้ซอยได้หายตัวไปหลังจากนั้นก็อย่างที่ทราบก็คือเธอเนี่ยไม่ได้ไปรับลูกสาวที่โรงเรียนในวันอังคาร กล้องจากวิดีโอวงจรปิดจับภาพซอยก่อนที่เธอจะหายตัวไป ซึ่งภาพนั้นเนี่ยปรากฏชายผิวขาวกำลังถือกล่องพลาสติกใบหนึ่งขนาดใหญ่นะคะก่อนจะนำกล่องดังกล่าวเนี่ยขึ้นรถไป สืบไปสืบมาเนี่ยก็พบว่าเป็นพี่ชายของอดีตสามีนั่นเองนะคะ เอ่อหลังจากนั้นก็มีการคาดปมสังหารนะคะว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันพัวพันทางด้านทรัพย์สินมูลค่ามหาศาล อย่างที่บอกว่าเอ่อ นักแสดงสาวหรือนางแบบสาววัย ยี่สิบแปด คนนี้นะคะก็คือเป็นคนที่มีฐานะมากๆในฮ่องกงนะคะ ทางอาลังซุงนะคะซึ่งเขาคือผู้กำกับการตำรวจเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่านางแบบสาววัย ยี่สิบแปด ปีเนี่ยมีความขัดแย้งทางการเงินกับอดีตสามีรวมไปถึงครอบครัวของอดีตสามีซึ่งมีมูลค่ามหาศาลรวมๆแล้วก็หลายหมื่นล้านเหรียญฮ่องกงนะคะและบางคนก็บอกว่าพอมันเกิดเหตุอันนี้ก็เลยเกิดความไม่พอใจวิธีการที่ซอยกำลังจะจัดการทรัพย์สินของเธอซึ่งมีข่าวแว่วว่าเธอนั้นจะขาย ห้องชุดหรือก็เรียกได้ว่าเป็นห้องคอนโดเนี่ยแหละที่เคยซื้อไว้ให้อดีตพ่อสามีซึ่งเธอตัดสินใจจะขาย ทางตำรวจเองก็บอกเล่านะคะว่าเราเชื่อว่าเหยื่อและครอบครัวของอดีตสามีของเธอเนี่ยมีความขัดแย้งที่เกี่ยวข้องกับเงินจำนวนมหาศาล มีคนไม่พอใจวิธีจัดการทรัพย์สินของเธอซึ่งกลายมาเป็นแรงจูงใจในการฆ่าในครั้งนี้ ขณะเดียวกันค่ะก็มีรายงานข่าวระบุว่าซอยนั้นเลิกให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ครอบครัวอดีตสามีหลังจากที่พวกเขาขอหย่าร้างและเธอเองก็ไปแต่งงานใหม่กับสามีใหม่ตามรายงานข่าวของ เอส ซี เอ็ม พี นะคะตำรวจเนี่ยเชื่อว่า คนที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นก็คืออดีตพ่อสามีนะคะซึ่งตัวอดีตพ่อสามีเนี่ยเคยเป็นข้าราชการตำรวจ ตั้งแต่ปี สองพันห้า เป็นผู้บงการฆาตกรรมในครั้งนี้รวมไปถึงเป็นคนวางแผนอำพรางในครั้งนี้ด้วย เนื่องจากเขาไม่พอใจที่อดีตลูกสะใภ้เนี่ยตั้งใจจะขายที่พักอาศัยสุดหรูนะคะ ซึ่งอยู่ในย่านโฮมันทิน ที่เธอนั้นซื้อไว้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว โดยเธอนะคะถูกคัดค้านจากอดีตพ่อสามี เนื่องจากครอบครัวของเขาเนี่ยอาศัยอยู่ที่นั่น ข่าวยังระบุอีกด้วยนะคะว่าซอยนั้นเคยถูกขู่ไม่ให้ขายทรัพย์สินมาแล้วครั้งหนึ่ง สำหรับบ้านเช่าในเขต เอ่อ ไทโปนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่พบศพของนางแบบคนนี้เนี่ย ก็พอไปสืบไปสืบมาค่ะ ตัวพ่อสามีเนี่ยแหละไปเช่าเอาไว้ในช่วงต้นเดือนก่อนจะเกิดเหตุ ซึ่งภายในห้องหลังนั้นนะคะ ต้องตกใจเพราะว่าไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยค่ะ แต่ไปพบอุปกรณ์ในการแล่ชำแหละหั่นนะคะ พบเครื่องบดเนื้อนะคะ ซึ่งมีเนื้อเนี่ยติดอยู่ตรงนั้นด้วย รวมไปถึงเลื่อยก็ดี แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆในการใช้ชำแหละ ซึ่งมันบ่งชี้ได้ว่าถูกตระเตรียม แล้วก็ถูกวางแผนในการกำจัดศพของซอยมาแล้วล่วงหน้านะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตำรวจก็ทำการรวบตัว เอ่อ พ่อแม่ พี่ชายของ เอ่อ อดีตสามีได้ แต่ตอนนั้นเนี่ยยังหา เอ่อ ตัวอดีตสามีของซอยไม่พบนะคะ แต่เมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ตามเวลาท้องถิ่นฮ่องกงนะคะ อดีตสามีของแอบบี้ซอยเนี่ยก็ถูกตำรวจรวบตัวที่ท่าเรือในเขตตุงซุง ทำให้ผู้ที่ถูกจับกุมในข้อหาฆาตกรรมซอยในขณะนี้นะคะ ก็มีด้วยกัน สี่ คนนะคะ ขณะที่เจ้าหน้าที่ไม่ปฏิเสธนะคะว่า เอ่อ จะมีใครสมรู้ร่วมคิดเพิ่มเติมหรือไม่นะคะ ซึ่งที่แน่ๆก็คือทั้งครอบครัวเนี่ยวางแผนฆาตกรรมผู้หญิงคนเดียวเพื่อหวงสิ่งที่ตัวเองเคยได้รับ ก็คือเคยได้พักอาศัยอยู่ในห้องหรู เคยได้เงินใช้จากตัวเธอ พอหลังจากนั้นพอทุกอย่างมันเริ่มจะแปรเปลี่ยนไป ก็ลงมือฆาตกรรมเธออย่างเลือดเย็นนั่นเอง ตำรวจเนี่ยเผยว่าทางอเล็กกวงนะคะ จับได้ที่ท่าเรือทังชง Development Pier นะคะ เมื่อเวลาประมาณสัก สิบสามนาฬิกาของวันเสาร์ที่ผ่านมา กวงก็ถูกจับกุม ในขณะที่ตัวเขานั้นวางแผนที่จะหลบหนีไปยังจีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองทางตำรวจนะคะ เปิดเผยว่าเราเชื่อว่าเขาพยายามจะหลบหนีออกจากฮ่องกงทางทะเล แล้วก็ พร้อมที่จะไป ใช้ชีวิตนะคะ อยู่ที่ประเทศจีนนะก็คือ หนีเอาตัวรอดแล้วก็ปล่อยครอบครัวของเขาเนี่ยเผชิญชะตากรรมนั่นก็คือถูกจับนั่นเองค่ะก่อนถูกรวบตัวเนี่ยกวงถูกเพื่อนของซอยเนี่ยตั้งเงินรางวัลนำจับถึงสองล้านเหรียญฮ่องกงบนโซเชียลมีเดียว่าถ้าใครพบเห็นหรือให้เบาะแสซึ่งนำไปสู่การจับกุมชายคนนี้ได้เนี่ยรับเงินไปเลยสองล้านเหรียญนะคะโดยโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเปิดเผยใบหน้าของเขาชัดเจนพร้อมระบุให้จับกุมตัวกวงเนี่ยส่งไปยังสถานีตำรวจที่ใดก็ได้แต่ขอให้จับเป็นเรียกได้ว่าญาติพี่น้องเพื่อนพ้องของเธอก็ไม่ยอมให้คนร้ายได้ลอยนวลนะคะก็ตั้งรางวัลนำจับมูลค่าสูงเลยทีเดียวซึ่งข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสามก็คือยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยสื่อฮ่องกงก็รายงานว่าอเล็กกวงอดีตสามีของซอยพร้อมด้วยสมาชิกครอบครัวของอดีตสามีนะคะอีกสามคนก็ได้แก่พี่ชายวัยสามสิบเอ็ดปีกวงเกาบิดาวัยหกสิบห้าปีนะคะรวมไปถึงภรรยาหรือแม่ของเขาเนี่ยก็ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมแล้วเรียบร้อยโดยทั้งหมดนะคะมาขึ้นศาลในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะคะแต่ส่วนเจนนี่หลีมารดาวัยยี่สิบหกปีของอเล็กกวงเนี่ยถูกตั้งข้อหาบิดเบือนกระกระบวนการยุติธรรมโดยเจ้าหน้าที่สั่งไม่ให้มีการประกันตัวทั้งหมดนะคะบุคคลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ส่วนเจ้าหน้าที่สืบสวนนะคะอย่างที่บอกว่าล่าสุดก็มีการพบกะโหลกศีรษะกระดูกซี่โครงอยู่หลายชิ้นรวมไปถึงเส้นผมอยู่ในหม้อต้มซุปสแตนเลสขนาดใหญ่ซึ่งเชื่อว่าเป็นชิ้นส่วนร่างกายของซอยนั่นเองอย่างไรก็ตามค่ะยังมีชิ้นส่วนอื่นๆที่ยังหาไม่พบก็อย่างเช่นลำตัวแล้วก็มือครอบครัวของเพื่อนแอบบี้ซอยนะคะนางแบบชาวฮ่องกงเหยื่อที่ถูกฆาตกรรมหั่นศพเนี่ยก็ต่างร่วมไว้อาลัยต่อการเสียชีวิตของเธอนะคะอยู่ที่ด้านหน้าของบ้านเช่าตรงจุดที่พบชิ้นส่วนร่างกายและเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะเพื่อนครอบครัวรวมไปถึงแม่และคริสแทมนะคะซึ่งก็คือสามีคนปัจจุบันของแอบบี้ซอยเองเนี่ยที่ได้สูญเสียภรรยาไปก็ร่วมไว้อาลัยต่อการสูญเสียของเธอที่ด้านนอกบ้านเช่าในเขตไทโปด้วยซึ่งก็เป็นภาพที่น่าเสียใจน่าสลดใจนะคะทุกคนต่างบอกว่าเรื่องราวเหล่านี้นะคะไม่ควรเกิดขึ้นกับนางแบบสาวเลยเพราะจริงๆแล้วต่อให้เธอเนี่ยเอ่อเลิกลากันไปกับอดีตสามีเธอก็ยังดูแลส่งเสียอยู่เป็นระยะเวลานานเลยค่ะสุดท้ายแล้วค่ะทั้งหมดนะคะทางครอบครัวและทางสามีเองเนี่ยก็จะนำชิ้นส่วนทั้งหมดนะคะไปประกอบพิธี ตามประเพณีต่อไปนั่นเองอย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความไว้อาลัยของการจากไปของนางเอกสาวคนนี้ด้วยนะคะแอบบี้ซอยซึ่งเป็นอีกหนึ่งคดีฆาตกรรมที่โหดเหี้ยมเหลือเกินค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการสิบนาทีคดีดังก็คงต้องหมดลงแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรากลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ